สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมช่องพงษ์จินดา บรรลัยยนต์ วันนี้จะมาเช็คเบ้าโชคเช็คโชควิธีการเช็คโชคก็ขย่มถ้าโชคมันยังดีมันจะหนืดนะครับมันจะไม่กระเด้งกระดอนเวลาเรากดลงมันจะค่อยๆขยับขึ้นแต่ถ้าเรากดลงให้หมดแรงแล้วปล่อยถ้ามันขยับขึ้นแล้วก็เด้งกระดอนสะท้อนอย่างนี้นะแสดงว่าโชคไม่หนืดละไม่มีแรงต้านมันแตกแล้วก็ดูที่โชคด้วยมีน้ำเยิ้มมีน้ำมันเยิ้มหรือเปล่าตัวนี้แตกแล้วล่ะครับแต่มันมีเสียงกุกกักกุกกักด้วยจะถอดเช็คเบ้ามันด้วยแล้วก็ลองเทียบโชคที่มีมีอยู่ว่าพอใช้หรือเปล่าถ้าตัวไหนแปลงได้ลองใส่ดูไม่ได้ค่อยสั่งอันดับแรกก็ ถอด น็อตล้อครับตัวบล็อกไฟฟ้าผมไม่ออกนะครับแน่นมากเลย ผมใช้ โอ้โห จากนั้นค่อยขึ้นแม่แรงครับ ขึ้นแม่แรงที่เราจะขึ้นแม่แรงให้คลายตัวนี้ก่อนนะครับใช้บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมแกะยาง อ้าวหล่นเฉยเลยแกะยางทุบออกก่อนแล้วก็คลายไว้นิดๆจะได้ไม่ยากตอนที่ถอดโชคออกมาแล้วเพราะถ้าถอดโชคออกจากตัวรถแล้วไม่มีแรงกดสปริงมันจะดันมันจะแน่นมากครับแต่อย่าออกหมดเดี๋ยวสปริงดีด คราวนี้ พอขึ้นแม่แรงให้ลอยนะครับปกติเมื่อก่อนที่ผมทำอยู่มัน เป็นแม่แรงแบบธรรมดาซึ่งเห็นไหมครับโยกได้เนี่ยครับเห็นไหมครับมันโยกได้ นี่ครับ ผมได้สั่งตัวนี้มาก็คือขาตั้งสามขาปรับระดับได้หลายระดับสูง ตัวนี้ไม่ได้เอาสูงอะไรมากมายปรับที่รูแรกก็ให้มันขึ้นสูงให้พ้น นี่ครับพ้นแล้ว ก็เสียบสลักเข้าไปคราวนี้เราก็ตั้ง ขาตั้งให้ได้ตำแหน่งกึ่งกลางจากนั้นก็ค่อยๆลงแม่แรงนิดหนึ่งจะสั่งแม่แรงแบบปากจระเข้พอดีร้านที่สั่งไปหมด ของหมดก็ไม่แจ้งผมรออยู่เป็นอาทิตย์ ก็เลยเปลี่ยนใจสั่งเครื่องเสียงใส่รถอีกคันแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยสั่งมาใช้งานแม่แรงตัวนี้ก็จะช้าหน่อยจน แม่แรงสามขารับน้ำหนักแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องลงมากให้มันช่วยกันคันนี้เห็นไหมครับไม่ขยับเลยมันก็จะ มั่นคงแข็งแรงกว่ากันจากนั้นค่อยถอดล้อ หลังจากที่คลายไว้แล้วนะครับ ออกเรียบร้อยง่ายได้ ล้อก็ safety อีกชั้นหนึ่ง วางใต้รถ โอเคนะจะเห็นสามขาแล้วครับ แข็งแรงมั่นคงโชคนี่ไม่มีที่จะเอาแล้วเห็นไหมครับ เปียกน้ำมันดำก็คือมันแตกมากแล้วสั่งมาเปลี่ยนแต่จะดูเบ้าโชคก่อนแล้วก็เทียบกับโชคเก่าๆดูครับต่อไปเราก็มาทำการถอดอันดับแรกที่ยึดสายเบรก พอเวลาเอาโชคออกมันก็ต้องเอาสายแล้วก็ตัวนี้เบอร์สิบเก้าด้านบนอีกเบอร์สิบสอง สามตัวแค่นั้นมันก็ออกได้แล้วเบรกตัวนี้เราต้องหาอะไรมัดถ้าไม่อยากถอดออกหมดเลย เราก็หาอะไรมารองด้านล่างเอาครับใช้วิธีนี้ถอดเบอร์สิบสี่ออก ระวังสายพับหักงอถ้าเราถอดนี่ด้วยก็ต้องเอามัดถ้าไม่ถอดก็หาอะไรมารองอย่าให้มันตกมากเดี๋ยวมันดึงตัวนี้ใช้เบอร์สิบเก้าใช้ด้ามบล็อกยาวคลายก่อนมันแน่นมากจากนั้นก็ บล็อกไฟฟ้าเลยทันใจวัยรุ่น ออกละ ไม่ยากเท่าไหร่ เนี่ยครับห้อยตรงเตงละ ก็เหลือแค่เบอร์สิบสองด้านบนสามตัว ผมก็จะถอดด้านบน เบอร์สิบสอง นะครับจับไว้ด้วยคราวนี้ หลุดแล้วถอดโชค ไม่ยากเท่าไหร่ ออกง่ายได้ไม่ต้องใช้ข้าวสารเสกแปว เรามาสำรวจดูครับน้ำมันเยิ้มทั่วเลยแต่ฟุ้งกระจาย แบบนี้ไม่ไหวคงต้องหาเปลี่ยนหามาเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวลองถอด โชคสำรวจเบ้าโชคดูด้วยครับดังกุกกักกุกกักเบ้าอาจจะไม่เสียหาย อาจจะเสียหายที่โชคทำให้มีเสียงเหมือนกัน จากนั้นก็ ถอดโชคด้วยตัวกดสปริงถอดดูแล้วน่าจะหมุนยากฝั่งนี้ก็ให้ตัวกดดึงสปริงมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วก็เริ่มขันทีละด้าน มันก็จะเริ่มกดสปริงเข้ากดบีบสปริงไว้แทนเราซึ่งสปริงรถมันมีแรงบีบสูงเราเอามือกดไม่ลงแน่ให้มันเกาะดีๆ ระวังหลุด ควรจะทำในที่โล่งให้มันหันออกเพื่อความปลอดภัย ใช้บล็อกจะเร็วนะครับ ก็สลับด้าน ฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ที แล้วก็เบอร์สิบเก้าขัน ออกเลยครับ ยางรองก็ขาดกระจุยกระจาย ใช้เบอร์สิบเก้ายิงน็อตจับปลายโชคออกนะครับ ถ้าแกนมันหมุนตามใช้คีมล็อก โดยหาผ้ามารองหนาๆไม่ให้มันบาดแกนเผื่อได้ใช้แค่นั้นเองแล้วก็ยิงออกเลยครับคลายออกได้เลยแล้วก็ดึงเบ้าออกได้แล้วปืนยังดีครับ smooth ไม่มีสะดุดก็คงจะเป็นที่โชคอย่างเดียวครับยางรองสปริงก็ขาดละ มีขาย เพื่อความปลอดภัยเราจะถอดสปริงไว้ก็ได้นะครับค่อยกดอีกที หรือกดไว้อย่างนี้ก็ได้เผื่อได้โชคมาใส่ใหม่จะได้ไม่ต้องกดแต่ผมต้องเอาออกเพราะว่า ต้องดู ยางรองโชคขาดตัวนี้ทำให้มีเสียงได้เหมือนกันครับขาดออกจากกันเลยมันก็ไม่ขาดมันเป็นอ่ะมันก็ขาดนั่นแหละพูดยังไง พูดเองงงเอง นี่ออกมาแล้วสปริงนี่ต้องระวังหน่อยยางกันกระแทกโชคก็แตก แตกกระจุย ไม่มีชิ้นดีเนี่ยครับ จนเป็นรอยดำรอยไหม้เลยตรงนี้ดำดำ มันแสดงว่าร้อนมาก เนี่ยไม่มีแรงฝืดอะไรแล้ว เสียงคุกคากคุกคากน้ำมันหมดแล้ว ตัวนี้ของอะไร เอส เค วาย บี วิธีตรวจเช็ค โชคก็ มันต้องมีแรงหนืดดันมันต้องหนืดตึงมือดึงออกก็ตึงมือ หรือถ้าดันมากๆมันก็จะค่อยๆค่อยๆออกตัวนี้คือไม่มีละ แห้ง แห้งสนิทเลยครับเอโครโอเค
Okay.
เดี๋ยวไปลองหาดูโชคมาใส่ดูครับ หาไปหามาเจอโชคโซลูน่าเช่นกันทิ้งไว้ตัวหนึ่งแห้งๆนะครับไม่แตกยังดีอยู่ที่แรกว่าจะยกตัวนี้ใส่เข้าไปเลยมันเป็นด้านซ้ายจะลองแปลงดูก็ไม่มีอะไรแตกต่างครับโชคซ้ายกับขวาแค่เนี่ยแค่หูจับสายเบรกมันอยู่คนละฝั่งแค่นั้นเองเราหาวิธีมัดเอาก็ได้ไม่ยากนอกนั้นก็ไม่ได้ต่างกันหรอกครับซ้ายกับขวา แรงหนืดแรงอะไรเท่ากันสปริงเท่ากันที่แรกว่า จะยกตัวนี้เข้าไปแทนเลยเพราะเบ้ามันก็รุ่นเดียวกันของโซลูน่าอยู่แล้วซ้ายใส่ขวาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าของเรามี รถเราเองยกเว้นว่าอู่ทำให้ลูกค้าก็ไม่สมควรเท่าไหร่นะครับควรจะให้มันถูกต้อง คราวนี้ผมจะใส่เข้าไปมาดูเบ้าโชคปรากฏว่าลูกปืนเริ่มแย่แล้วนะครับดังคือคือคือสะเทือนไปหมด ซึ่งเทียบกับตัวเก่ามัน โชคเบ้าโชคตัวเก่า smooth ครับวิ่งได้นิ่ม ฉะนั้นก็จำเป็น คือต้องถอดอยู่ดี ฉะนั้นล่ะถือโอกาสถอดเช็คโชคให้ดีด้วยใช้สปริงตัวเก่า ถอดออกมาได้แล้วนะครับคราวนี้เรามาเปรียบเทียบโชคตัวนี้มีแต่คราบน้ำมันตัวเก่าเห็นไหมครับใช้นิ้วชี้กดเข้าก็ยังได้ไม่มีน้ำมันไม่มีแรงหนืดอะไรแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากให้ทำพิธีเติมน้ำมันโดยที่ดูแล้วโดยมากก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มนะครับไม่ทนทานสู้เราเปลี่ยนใหม่หรือเปลี่ยนเสียงกง ตัวเมื่อกี้ก็คือ เห็นไหมครับมันไม่มีแรงหนืดตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำมันมันยังมีอยู่ตัวนี้ยังได้ยังใช้ดี ต่อไปก็จะเก็บ คัดเลือกตัวนี้เป็นยาง กันฝุ่นโชคอัพสำคัญเหมือนกันนะครับฝุ่นเข้าเล็ดลอดเข้าก็ทำให้เสียไวเหมือนกันถ้ากระบอกตัวนี้เป็นรอยก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้สิ่งสกปรกฝุ่นต่างๆเล็ดลอดเข้าไปในนั้นนานเข้าก็เป็นรอยกัดกร่อนน้ำมันก็ออกมาฉะนั้นก็อยู่ที่ฝุ่น ยางกันฝุ่นยังพอได้คุณภาพโอเคครับ ตัวเก่าคือไม่มีแล้วทั้งกันกระแทกทั้งกันฝุ่นตัวเก่านั้น จะอยู่ที่หัวกันกระแทก หัวกันกระแทกก็แตกหมดแล้วแล้วตัวยางกันฝุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีให้เห็นเลยตัวนี้ยังได้ก็ใส่เข้าไป นะครับมันกันฝุ่นอย่างนี้ส่วนเบ้าโชคที่ผมบอกว่าตัวเก่ามันไม่ดีตัวที่มากับรถหมุนนิ่ง smooth ตัวนี้จะใช้ตัวเดิมที่มากับรถ หมุนนิ่ง smooth ส่วนตัวนี้ลูกปืนแตกแล้วก็บิดเบี้ยวแล้วครับ เสียศูนย์เสียรูป เห็นไหมครับ ควง โคลงเคลงโคลงเคลงยังคนเมาไม่ได้การตัวนี้ แล้วก็หาเลือกยางรองสปริงต่างๆให้ครบแค่นั้นประกอบเข้ารถคืนได้ด้านล่างมันน่าจะมียาง ทำไมไม่มีปกติแล้วมันต้องมียางทั้งสองฝั่งด้วยครับด้านล่างสปริงด้านล่างกับสปริงด้านบน ด้านที่อยู่กับโชคแล้วก็ ด้านที่อยู่กับเบ้าโชคปรากฏว่าไม่มีผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นของสามห่วงนู่นนะครับลองเอามาดูก็หน้าตาคล้ายๆกันครับน่าจะใช้ด้วยกันได้อะไรหลายชิ้นโตโยต้าโซโรนากับโตโยต้าโคโรล่าใช้ด้วยกันได้ส่วนเหล็กเบ้าไม่น่าจะต่างกัน เลือกเอาตัวที่ไม่ขาดแล้วกันก็จะประมาณนี้ใส่สปริงเข้าไปแล้วก็ใส่ยางรองโชคโอ้ยดินเข้าเยอะแยะ แค่นี้ก็ กรอบกลับเข้าคืนได้แล้วครับ รูน็อตก็ดูแล้วเท่ากันซ้ายขวานี่ไม่ได้ต่างอะไรนะครับที่มันต่างคือสปริงเราต้องสลับสปริงหัวท้ายลง เลยเอาสปริงข้างซ้ายดีกว่าประกอบเสร็จเรียบร้อย ในการประกอบก่อนที่จะคลายสปริงก็ต้องใส่น็อตตัวนี้อย่างน้อยให้เต็มเกลียวถึงจะเข้าไม่สุดก็อย่าเข้าเกลียวเล็กๆเดี๋ยวมันดีดออก ยางรองให้ได้ทั้งสองข้างนะครับไม่มีก็หาใส่ผมตัดยางรถใส่เล่นๆดูไม่น่าจะมีปัญหาแค่กดทับแล้วก็เลือกชิ้นที่ดีที่สุด อย่างเบ้าโชคก็มีตัวหนึ่งใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็เอาตัวใช้ได้โชคเช่นกันหรือเบ้าไม่ดีเราก็หาซื้อตัวนี้คือสมบูรณ์แบบแล้วครับลูกนี้ จากนั้นก็ประกอบเข้าที่เดิมครับในการประกอบยัดด้านบนก่อนครับ ยัดด้านบนก่อนทำย้อนตอนที่เราถอดนั่นแหละครับ ยัดด้านบนให้เข้าซะก่อน แล้วก็มาใส่ด้านล่าง เข้าแล้ว เรียบร้อยหนึ่งตัว ยัดตัวที่สองก่อน ตัวนี้บิดหน่อย ผมไม่ได้ดัดแต่ทีแรก ที่มันบิด ก็เบอร์ยี่สิบตัวเมียขันเข้าไปดังเดิม จากนั้นก็ประกอบล้อเข้าคืนดังเดิม แต่ขันตัวนี้ให้แน่นนะครับ เบอร์สิบเก้า ตัวยึดโชคกับคอม้า แล้วก็ได้ได้รื้อแล้วก็ถือโอกาสสำรวจพวกยาง ยางหุ้มต่างๆนะครับ ยางหุ้มเพลาขับนอกใน ยางหุ้ม ลูกหมากปลายแรกว่าดี ไม่มีอะไรฉีกขาด ไม่มีเยิ้ม ไม่มีอะไรปกติก็ ประกอบล้อกลับเข้าคืน ด้านบนยังไม่ขันแน่นนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวให้มันมีแรงกดจาก จากรถโดยการลงแม่แรงก่อน คราวนี้ ใส่ล้อเข้าไปละ ในระหว่างที่นี่เรายังไม่ลองขยับโยกดูนะครับ ต้องไม่มีการให้ตัว ถือโอกาสเช็คช่วงล่างอื่นๆด้วย โอเค ไม่มีปัญหาอะไร ก็ลงแม่แรงได้เลย แต่ อย่าเพิ่งลงเยอะ ก็คือลงให้รับล้อรับน้ำหนักนิดหนึ่ง แล้วก็ขัน ขันล้อให้แน่นก่อน แต่ต้องขึ้นแม่แรงก่อนนิดหนึ่งเพื่อเอาขาสามขาออกก่อน โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันไป ทดลองขับดูว่า จะนุ่มเงียบไหม เมื่อกี้ เมื่อก่อนนี้ ตกหลุมมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็ไม่นุ่มโยนนะครับ รถจะโยนไม่นิ่ม ส่วนโชคด้านนู้นเดี๋ยวหาเวลาเช็คยางนะครับ แต่ไม่แตกด้านนู้นไม่แตกยังแต่ว่าจะเช็คยางรองสปริงเผื่อมันดังกับพวกนั้น แล้วก็เช็คเบ้าโชคดูว่างๆนะครับ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยครับท่านใดสนใจอยากสั่งมาไว้ใช้ ก็ใช้งานดีโอเคเลยช่วยให้งานเรามันมั่นใจกว่าเก่า เพราะว่ามันแข็งแรงไม่แรง ส่วนตัวนี้ที่ถอดนะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์เหมือนกันที่ถอด ผมมีเกือบจะครบละ ไม่ใช่อู่แต่ก็เครื่องไม้เครื่องมือนี่ ตัวนี้ถอด สปริงโชคตัวกดสปริงโชค หรือสว่านไฟฟ้า อสุกะเนี่ยเดี๋ยวให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ไป หรือแม้แต่ตัวถอด หัวเพลาขับก็มี เดี๋ยวจะให้ไปเผื่อท่านใดสนใจสั่งไปใช้ ตอนนี้ลองขับดูใน หมู่บ้านนะครับ ปกติแล้วเมื่อก่อนนี้เจอความไม่เรียบของคอนกรีต จะดังก๊อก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 ตอนนี้ลดไปเยอะก็มี ยังมีเสียงอยู่บ้างเล็กน้อย และที่แตกต่างอีกอย่างก็คือ เจอหลุมเจออะไรมันจะนิ่มนะครับ มันไม่โยนโยนเหมือนเมื่อก่อน เนี่ยทางต่างระดับแบบนี้ตรงรอยต่อคอนกรีตกับลาดยางเนี่ยลงนิ่มครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวซอยตรงนี้ ซึ่งมันจะสูง อ่า ลงนิ่มครับ จะต่างจากเมื่อก่อนที่ มันจะโยนโยนมันลืมใส่เกียร์ แล้วก็ทางลูกรัง ความรู้สึกจะน้อยเหมือนเหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่ไม่มีอะไรจะทำแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวขายดีกว่าครับ มัน หมดที่จะซ่อมแล้ว หาคันใหม่มาซ่อม ยังมีดังอยู่บ้างเป็นปกติ ของรุ่นนี้ โอเคนะครับ เสนอแนะสอบถามพูดคุย ทักทาย คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ มีคลิปลงให้ชมอยู่เป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ เปลี่ยนโช๊คนะครับ ยางเบ้าโช๊ค แล้วก็ ยางรองสปริง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ